มีอีกข่าวที่อยากจะฝากแจ้งเตือนประชาชนนะครับนั่นคือทางรัฐบาลมีการระบุนะครับว่าในช่วงระหว่างวันที่ 18 ถึง 25 พฤษภาคม ก็คือช่วงที่จะเนี่ยสุดสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
จะมีถึง 26 จังหวัดที่เสี่ยงนะครับจะเจอน้ำท่วมหรือน้ำป่าไหลหลากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อาจจะได้รับผลกระทบจากสภาพฝนฟ้าอากาศที่จะตกในช่วงนี้นะครับ
ร้อนสุดขั้วผ่านมาไม่เท่าไหร่ตอนนี้นะคะฝนก็จะตกสุดขั้วเหมือนกันค่ะบางพื้นที่นะคะอาจเจอนะคะน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะวันนี้ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะคุณคารมค่ะพลพรกลางนะคะก็มีการแจ้งว่ารัฐบาลเตือนประชาชนเลยขอให้มีการเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะในวันที่
ครับ
18-25 พฤษภาคมนี้ซึ่งก็เป็นรายงานของปภ.นะคะกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยพบมีพื้นที่เสี่ยงถึง 26 จังหวัดเลยค่ะทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะทั้งนี้ปภ.เองนะคะได้มีการเตรียมเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเฝ้าระวังพื้นที่นะคะเสี่ยงฝนตกหนักแล้วก็บริเวณที่ฝนสะสมด้วยซึ่งอาจจะเกิดสถานการณ์อย่างที่บอกค่ะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้พร้อมจัดชุดเผชิญเหตุสถานการณ์วิกฤตนำเครื่องไม้เครื่องมือนะคะเครื่องจักรกลด้วยด้านสาธารณภัยเข้าไปประจำจุดเสี่ยงอันตรายพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วค่ะพร้อมเผชิญเหตุและก็ช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีหากเกิดเหตุการณ์นะคะสำหรับพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากย้ำอีกทีในช่วงวันที่ 18-25 พฤษภาคมนี้แยกเป็นดังนี้ค่ะภาคเหนือนะคะฟังดังนี้นะคะใครที่ฟังเราสองคนอยู่นะคะจะได้เตรียมตัวได้ทันค่ะ11
ครับ
จังหวัดได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับในส่วนของภาคตะวันออกมี 4 จังหวัดนะครับได้แก่ชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดนะครับแล้วก็ภาคใต้ 11 จังหวัดได้แก่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับโดยทางนะฮะทางรัฐบาลเองก็ขอให้ประชาชนครับในพื้นที่เสี่ยงภัยได้ติดตามพยากรณ์อากาศและข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดครับโดยการขอให้เตรียมรับมือสถานการณ์ภัยที่อาจจะเกิดขึ้นและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับดังนั้นก็
ค่ะ
ใครที่ท่านผู้ชมที่อยู่จังหวัดไหนนะครับก็
อืม
ถ้าเป็นจังหวัดกลุ่มเสี่ยงก็เรียกว่า
ค่ะ
เตรียมรับมือไว้หน่อยก็ดีนะครับยกของยกเข้าขึ้นที่สูงนิดหน่อยเผื่อจะน้ำมา
ใช่ค่ะ ค่ะง่ายสุด